จิ้ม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 สับครับสับครับสับครับสับแล้วก็จิ้ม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  มา ปิ้ง จึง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  ปึ้ง สวยครับ สวยครับอุ๊ย สวยงัดงัดเตะเตะ เตะครับ อ่า ควงควงควงบูเจอกับผมบูเจอผม บูบูเหรอบูเหรอ สวย เออ ขอจับหน่อยดิลูกโอง ครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับช่อง ZeroEx นะครับ ก่อนจะชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้เราจะพาทุกคนมาเล่นแบบไต่ระดับกันโดยที่เขาอ่าทาง จี เอ็ม หรือทาง อ่าทางเขาเรียกอะไรนะทางเกมเขานะผมที่ เขามาจัดแบบอ่าการไต่ระดับโดยที่เราเล่นแบบโดยที่เราไม่ได้เล่นตัวละครที่เรามีอยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเขาจะทำการสุ่มตัวละครให้เรานะครับผมจำนวนสี่ตัวแต่เราสุ่มได้แค่ คนละสองครั้งนะครับผมโดยการที่เราหมุนลูกเต๋านะครับผมเดี๋ยวหน้าตาเกมมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะกด เข้าไปดูให้ทุกคนเฮ้ยกดเข้าไปให้ทุกคนดูนะว่าหน้าตาเกมมันเป็นยังไง อ่าเอาง่ายเลยรายละเอียดง่ายๆก็คือเขาเล่นมาแบบอ่าจัดจับคู่ battle กันก็คือ ทีมละสองคนนะครับโดยที่เราจับคู่กับอ่าคนในเกมนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าใครนะทุกคน ก็คือเราจะไปร่วมสู้กับเขานั่นเองนะครับผมแล้วก็ทาง จี เอ็ม เขาจะสุ่มตัวละครให้เรานะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเรา กดเริ่มเกมคู่แรกเลยครับปึ้ง กดเกมครับเริ่มครับผม ไม่รู้ว่าฝั่งตรงอ้าวกดด้วยฝั่งตรงข้ามนี่หน้าตาเกมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็เราจะสุ่ม คู่ต่อสู้ได้นะครับผมโดยการที่กดสองที นี่เห็นไหม นี่เราสุ่มได้นะครับผมก็เดี๋ยวตัวละครที่ผมจะเอาไปเล่นก็คือ เฮ้ย นี่ดีกว่า เป็นริวม้านะครับผมก็มาครับผมจับคู่กับมาเจแรงนะครับผม คู่แรกของเราก็คือเจอบัฟฟาโลไม่ ซี บี ไน แล้วก็จินเบย์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน ในคู่แรกของผมว่าผมจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่าครับจุงจุงจุงสับครับจิ้ม จิ้มจิมเบ แล้วก็เสียบจิมเบต่อสับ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 ชวบ สวยครับ ฟัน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 ช่วยเพื่อนอันนี้ช่วยเพื่อนนะครับทุกคน ปึ้ง สับเพื่อนครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย เสียบครับอุ้ยโดนว่ะโดนจินเบเสยว่ะ มาจะแรงเป็นไงบ้าง ช่วยเหลือตัวเองก่อนนะเพื่อน เฮ้ย อุ้ยจินเบโหดเกิน ก็คือใครได้แต้มเยอะกว่านะครับผม มันก็ ประมาณนั้นใครได้แต้มแปดร้อยคะแนนก็ชนะนะครับผมฝ่ายตรงข้ามไอ้ฝ่ายเราอะ จิ้ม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 สับครับสับครับสับครับสับแล้วก็จิ้ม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  มา ปิง มึนมึนโอ้ยโดนว่ะเฮ้ยเรียบร้อยผมอะเสียแต้มแล้วห้าร้อยครับผมเสียแต้มนะครับ รอจังหวะเมื่อกี้เมื่อกี้อาจจะมีบันทึกขึ้นนะครับผมเพราะว่าอัดสองคลิปนะทุกคน ไปต่อครับ จิ้ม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  เฮ้ยโดนว่ะ มาเจแรงช่วยหน่อย สับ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  จุ้ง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 เฮ้ย สวยเกินมาเจแรง จ้วง จุ้ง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 เสียบ เสียบ จึ้ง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  ปึ้ง สวยครับ สวยครับอุ้ยโดนว่ะโดนใครบ้างก็ไม่รู้เนี่ยสวย เก็บก่อนเก็บก่อนอยู่ไหนวะ เฮ้ยก็ตายคู่เลยว่ะ สวย โดนด้วยทุกคน เฮ้ย ห้าร้อยแต้มอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ทีมผมเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย โอ้ยเรียบร้อยคู่แรกของเรา แพ้ ซี พี ไนน์ กับเอ่อจินเบนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สองกันเลย แมวแมวคู่แรกของเรา โอเคครับผมคู่แรก เราแพ้ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สองนะครับผมก็คือผมจะเล่นจำนวนห้าเกมนะครับผม ห้าคู่ ไปจับคู่ที่สองกัน ห้าคู่ของเราไปกด ฝั่งตรงข้ามไม่กดอ่ะ มาแล้ว เปลี่ยน เฮ้ย ขอซันจิสวย ผมได้ซันจินะครับเพราะว่าเพื่อนกดได้เมื่อกี้นะ ซันจิจับคู่กับตาเหี่ยวนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถชนะได้หรือเปล่านะ ผมชอบมากเลยซันจิในร่างเนี้ย เจอกับรอแล้วก็มันโก้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน นักดาบ สวยงัดงัดเตะเตะ เตะครับ อืม ตายมันโก้เอ้ยไม่ใช่รอ อย่างนี้ก็ตายนี่รอ อุ้ยรอเฮ้ยไอ้รอ โอ้ยรอโหดเกินรอโหดมากทุกคนอู้ โหดโอ้ สับกูเป็นลูกชิ้นไอ้ใบเลย มา มาดิรอมามามา ปัง อืมเป็นไงก่อแตกไหมอ่ะรอ อุ้ยโดนว่ะ โดนคู่เลยทุกคน อืมตายคู่เลยอ่ะ เอาละคราวนี้ผมจะเก็บใครก่อน อืม เตะก่อนครับ เตะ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 ให้ยับ เตะให้ยับครับอย่าอย่าเพิ่งให้มันเกิด อย่าเพิ่งให้มันเกิดรอ อืมอุ้ยโดนว่ะ โดนคู่เลย เฮ้ย ใจเย็นโดนคู่เลยว่ะ อือเฮ้ย โดนว่ะ ผมตายแน่เลยทุกคนเฮ้ยแต่แต่แต้มเรายังได้อยู่นะ เฮ้ย อือ เรียบร้อยแพ้อีกแล้วคู่ที่สอง คู่ที่สองเราแพ้ไปทุกคน คู่แรกก็แพ้คู่สองก็แพ้หารสชาติจริงๆไปคู่ที่สาม เรายาวๆนะครับผม กดเออ โมเรีย เออเอาใครดีวะ เฮ้ยไม่ได้ เอานี่ว่ะ เอ็กเล็ก รับรองโหดแน่นอน จับคู่กับโมเรียนะครับผมเอ็กเล็กแล้วทำไมเออจับคู่กับโบอาแฮนค็อกดีกว่า โอ้ฝั่งนู้นเจอหนวดดำแล้วก็บู๊นะครับผมคู่ในคู่ที่สามของเรา เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะสามารถชนะเขาได้หรือเปล่านะทุกคน ตวงตวงตวงบุ๊กเจอกับผมบุ๊กเจอผม บุ๊กบุ๊กเหรอบุ๊กเหรอ สวย สวยสวยครับเก็บครับ ตีซ้ำตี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  บุ๊กบุ๊กโดนครับบุ๊กบุ๊กโดนยับบุ๊กโดนบุ๊กโดนยับ สวย บุ๊กบุ๊กโดนแล้วครับบุ๊กโดนแล้วบุ๊กบุ๊กโดนแล้ว บุ๊กโดนยับครับทุกคน สวยสวย หนวดดำก็โดนครับ สวย เฮ้ย ช่วยหน่อยสวย สวยครับ บุ๊กแล้วบุ๊กแล้วตามมึงแล้วบุ๊กมา บุ๊กโดนแล้วครับบุ๊กโดนโดนหนักเลยบุ๊กอะ เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นบุ๊กโอ้ยโจรว่ะโดนว่าหงายท้องเลยอะ โอ้ยโดนว่ะ เสียแต้มเลยทุกคน บัวแอนคอกเรายังได้อยู่ยังไหวอยู่นะ สวยมาบุ๊กเราเจอกันหน่อย สวยครับเรียบร้อย ในคู่ที่สามก็ X เล็ก X เด็กเจอจับคู่กับบัวแอนคอกเราก็ชนะไปนะครับในคู่ที่สามนะครับเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่สี่ กดเริ่มครับในคู่ที่สี่เราจะไปได้ตัวละครแบบไหน เขาไม่กดอ้าวมาคู่ที่สี่ครับ เอ่อไดมอนด์โจด มาผมว่าโจดเอง มาครับไดมอนด์โจดจับคู่กับลูฟี่นะครับผม เลขสวยมาก เวลแปดสิบหกกับเวลแปดกับหกสิบแปด โอ้โห ลงข้ามเขาสุ่มตัวละครได้ดีจังวะ เออ อืม เซอร์เหรอเซอร์เหรอเป็นไงอ่ะฟูซันเซอร์เหรอ โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม โอ้ยโอ้ยฟูซานใจเย็น เฮ้ยโดนเย้า ตายตายลูฟี่กูตายกันจังเขียดตายคูเนี่ยกู โอ้ย อืม อืม อ้าว เฮ้ย ตายเกือบตายว่ะผมเกือบตายแล้วทุกคนผมอะ ผมฟังแม่งเลยอ้าว ตายเลยผมอะเอ้ยลูฟี่ยังโหดอะ เรียบร้อยไปคุยกับลางเงาะ อืมเฮ้ย เฮ้ย เออ มึงจะดูถูกพวกกูไปนะ ไอ้พลเรือ ไอ้พลเรือเอกอย่าห้าว อืม อืม โดนสักหน่อยมึงอะโดนโดนโดน เฮ้ยโดน โดนคู่ด้วย เฮ้ยมึงทำอะไรเพื่อนกู เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโดน ก่อแตกครับทุกคน เฮ้ย ตายกูตายกูตายไอแลดโอ้ย มึงเก่งเกินไอ้พลเรือ <laughs> สองพลโล สองพลเรือโทนี่ไม่ไอ้บนพลเรือเอก ลุมกระทืบผมคนเดียวเนี่ย คู่ที่สี่จบไปแล้วมาดูคู่ที่ห้าคู่สุดท้ายของเรานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันในคู่ที่ห้าของเรา จะได้ตัวละครดีมั้งไหมเนี่ยเฮ้ยก๊อตเอเนลไหม ก๊อตเอเนลครับทุกคนผมเอาก๊อต อย่าบอกนะจับคู่กับมิสเตอร์ทูอย่า อย่าแม้แต่ชิด มาสายฟ้าจับคู่กับ เฮ้ย บันไลแล้วไง <laughs> เฮ้ยเอาจริงไหมเนี่ยเอาจริงไหมเนี่ย เอ้ยจับคู่กับอูโซครับ ใส่งูเอ้ย โอ้โห บทโหดครับ จิ้ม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  อืมมามา มา เอื้อเอื้อ โอ้ยโอ้ยโดนว่ะ โดนแล้วโดนแล้วผมโดนแล้วทุกคน เฮ้ยสุดเกินอุซบอะ
おる。
เฮ้ย อะไรครับเนี่ย มาดิ จึง จึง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 โดนไฟฟ้าช็อตเอ้ย ตายแล้วกูตายแล้วตายแน่แน่ ลูฟี่เอ้ยไม่ใช่อุซบ อืม อืม
無駄に耐える。
มา ล็อกลูจิโอ้ยโดนอีกแล้วกู โดนอีกแล้วผมโดนอีกแล้วทุกคนเรียบร้อยผมตายไปแล้วไปคุยกับลากง้อเลย มาดิ มา ตายวะ สวย มา จึงจึงไฟฟ้าช็อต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  ก่อแตกครับทุกคน
無駄に耐えるな。
โดน โดนเหมือนกันนะวะ เฮ้ยอย่าเพิ่งตายนะ อุซบสวยครับสุดท้ายผมเก็บได้ทุกคนผมชนะ เฮ้ยอุซบเกือบไม่รอดเมื่อกี้นี่ ในคู่ที่ห้านะผมก็ชนะไปนะผมจับคู่กับอุซบหรือว่ามีฉายาว่าโซ เซโงคิงหรือโซโงคิงก็ช่างมันเลยชื่ออะไรก็ช่าง โอเคผมเดี๋ยวเรามาต่อให้อีกคู่หนึ่ง มาครับจับคู่กันในคู่ที่หก เฮ้ยกดเลยนะไม่เปลี่ยนละเอาหนวดขาวนี่เหรอวะ ผมไม่เปลี่ยนด้วย ผมไม่เปลี่ยน เฮ้ย เฮ้ย เออมา กราฟจับคู่กับหนวดขาวทุกคนเจอกับจินเบแล้วก็ ตาเหี่ยวเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถชนะเจ็ดเทพโจรสลัดทั้งสองได้หรือเปล่านะครับผม โอ้โหแน่นอนคู่นี้ มาครับ สวย สวย จินเบ ทำพ่อได้เหรอลูกทำพ่อเหรอลูกทำพ่อเหรอลูก อุ้ยโดนว่ะ เออ ขอจับหน่อยดิลูกโป้ง โอ้ยโดนว่ะ โดนจินเบเสยแล้ว อ้าว โดนเหมือนกันระเบิดเหมือนกัน เออ โอ้ยโดนว่ะ สวย เออ เออ มาจินเบจินเบจินเบ โป้งแล้วก็โดดตบ งัดขึ้นแล้วก็สวย โป้ง โป้ง หวดยับครับทุกคนหวดยับจินเบก็จินเบด้วยวะ โป้งหวดยับทุกคนผมอะ หวดยับครับจินเบย์หวดยับครับมาแล้วมาแล้วสวดยับ มาครับหวดยับครับทุกคนหวดยับแล้วก็ฟาด เรียบร้อยครับสุดท้ายเราก็ชนะ <laughs> ในคู่สุดท้ายสุดท้ายไอ้คู่แถม สุดท้ายเราก็ชนะไปนะผมก็เหมือนชนะสามครั้งเลยทุกคน โอเคครับผมก็เรามาดูระดับกันจากร้อยเจ็ดสิบกว่าอุ้ยร้อยสิบห้าทุกคนเป็นไปได้ด้วยเหรอ โอเคครับผม
俺の名はサンジ。
ก็คลิปนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมถ้า ใครชอบกิจกรรมแบบนี้นะครับผมก็เขาจะมีทุกเสาร์อาทิตย์นะครับผมแต่ละ เสาร์อาทิตย์จะไม่เหมือนกันนะครับผมก็จะมีแบบ จัดแบบไต่แรงด้วยแล้วก็ไต่แรงนี่มีตลอดนะทุกคนแต่กิจกรรมแบบที่ว่าไต่ระดับแบบนี้เขาจะไม่ค่อยมีนะทุกคนก็นานๆก็จะมาทีก็คือเสาร์อาทิตย์ส่วนใหญ่จะเป็นเสาร์อาทิตย์นะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆทุกคนดูนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ